สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุคนครับผมมื้อนี้สิไปยามเบ็ดกับยามด่างครับนี่ มื้อนี้มายามยามเช้าเช้าตู่ครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปยามเบ็ดกับพ่อน้อยครับมาลุ้นกันว่าสิได้หรือไม่ได้ครับผมอ่ะ นี่มากับน้องตังครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะปูน้อยล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับผมไป
ครับ
ครับ <laughs> ไปกันต่อครับผม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนครับเช้านี้เอามายามเบ็ดอะไรครับเบ็ดเหยื่อปลาหมึกครับผม เดี๋ยวเรา พาพี่น้องลงไปยามเบ็ดครับบัดนี้
นะครับ
เตรียมถุงพายครับ
บรรยากาศวันนี้
ไปเลยตังหนาวบ้างละ
ไม่เอาครับ
หนาวจังหน่อยอยู่เด้เนาะ
เนี่ย
หนาวนี่เนาะ
ลูกพ่อพยาบาลก็มานำได้ครับน้องโกตังมื้อนี้
กลางน้องกันเนี่ย ครับ
มายามเบ็ดนำพ่อน้อย
ดังหนองจอมที่ไหนเนาะดังหนองจอม
<coughs> ไปลุ้นน้ำเดียวได้ครับ
<laughs> หนาวแดดต่ำ
โอ้แล้วลงยามได้ว่าละหลานมื้อนี้
โอ้
ถ้ามันแดดส่องยังลงเนาะ
ลงเลยแหละคุณน้อย
ขอโทษมีหนาวบ่
มีหนาว อ๋อครับผมนำขบวน ลงมาครับนี่ มาเยี่ยมชมล้างแรกกันครับว่าที่ถือมีถือครับผม
ลุ้นเด้อครับเบ็ดเหยื่อปลาหมึกนี่ โอ้ยคือมีร้อนเนาะ <laughs> ครับเหยื่อยังคือเก่า
ยังได้ตามข้างคุณ
มีหยังลูก คือบ่ มีหยังบ่ล่ะลูก
บ่มีครับพ่อ
โอ้
บ่มีบ่
เห็นแบบลายแสกว่าแต่เอาเหรอเด้อ
งูไว้ทำ
บัวว่าแต่บ่ปลาหยังจักอย่างหนึ่งอะจอม
อ่ะงานต่อครับ
แต่ว่าหลังนั้นมันเป็นจังซั่นบ่จอม
บ่คือลูก บ่ตีลูก
หลังนั้นกัน
โอ้ยเหยื่อมีร้อนแล้วพี่น้องนี่แม่นบ่เนาะปลาหมึกยามนี่ ได้ยินแฟนครับเพิ่นแนะนำก็เลยลองเบิ่งไปซะละครับฮะคือเนาะ
หลังนี่เป็นจมๆเนาะพ่อเนาะ
ดึงอยู่
ฮึบฮึบพูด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 จอมจอมจอมนั่นนั่น
โอ้ดึงไปฮอด แต่ว่ามันแม่มันหลุดแล้วบ่นี่คือมีตี
ใส่ยังไม่เห็นเลย
มันดึงมาทางนี้นะครับ หลุนน้ำกันเด้อครับ
เห็นแต่ลุ่มอุ้มอยู่นั่นน่ะถืออยู่
ปึ๊บนั่นนั่นทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วได้แล้วตัวเนี้ย
ใส่ต่ำยังไม่เห็นเลยนี่
นะเห็นมั้ย
อุ้ยปลาดุกปลากดหรือเปล่านะปูน้อย
ปลาคอ
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ปลาคอปลาคอ
อันนี้เห็นแล้วบ่ปาน
ตัวนี้บ่พอป้าตัวเท้าอยู่ดิครับ
เปิดไฟ พองามๆนี่ละครับพี่น้อ้งถือแล้วปลาหมึก
อู
อุ้ย
ที่แล้วครับผม
พี่น้องเดี๋ยวหักเลยละพี่ละ
ลงมาทางพี่ลงมาทางพี่จังเดี๋ยวมุ่งหน้าหนู
เดี๋ยวกันเด้อพอหักไม่ละพอละบาด
เอา นั่นละ ลากขึ้นคือเก่าบ่ครับพ่อ
บ่ได้ลากหรอกลูกมันโตบ่ใหญ่เดี๋ยว
อ๋อบ่โตใหญ่นะครับเนาะ
หามองนี่โตเขาโตเท้าๆ
บ่ตังเห็นปลาว่าบ่ล่ะ
งามๆ หลังเห็นบ่
เห็นไป
ว่า เดี๋ยวกันเด้อ
โอ้ไม่เห็นเลยครับ
มันดีนเมยแล้วล่ะตีนพองนอกๆนี่
โอ้มันห้องเนี่ยผู้น้อย
เอาธรรมดาละป่ามันก็ห้องมันปืนหนีเนาะธรรมดาละ คือตัวมีใหญ่ก็ดอเลยมีได้ดึงพักดึงหญ้าขึ้นดอกพี่น้องนี่
แสดงว่ากินตัวนี้แสดงว่าทางคุณเนาะมีลุ้นครับ
นี่
ปาดพ่อ
ห้องคักบ่นี่
ตัวเท้าอยู่เด้ครับนี่ตัวงามครับ
โอ้
โอ้มันดึงจนนี้
ว้า
โอ้ยโอ้
โอ้นั่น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 เลยจอม
วตกใจโอ้
นั่น โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ครับ
โอ้
ปาดคือตัวพี่เนี่ยครับพ่อ
นี่ ปากโกนเถอะวะโอ้ย้
โอ ย
ปนเนาะพ่อเนาะ คือว่า
โอ้เกือบไม่หลุดตัวแล้วเนาะโอ้มีหลุดแล้วคันเกาะนั่นนี่มีหลุดอ่ะพี่น้องเอาถุงมาเสิร์ฟที่ลูก
อู้ย
โอ้ได้หักเบ็ดเสยว่างั้นนึกว่ามันเกาะเลิก นี่เป็นเพื่อพอเป็นยักษ์เอาไหม
จุ่มเบิ่งครับปดเป็ดครับพี่น้อง
นี่ปลาหมึกนึกว่า <laughs> สายเบ็ดฟุยสินะ
ปลาคอน้องกุดกวงนี่เป็นปลาคอที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ไม่มีแต่พี่อันตามถูกตัวเลยที่เข้าได้เนาะครับพวกนี้
ครับตัวบักโอนเลยเลยครับพี่น้อง
โอ้ ย
เสือทุกบันนี่
เต็ม
พลึบ
คำแม่นคนกับมีน้ำมีเนื้อครับ คือจังไงไส้นั่นล่ะ เนี่ยบอกให้เล่าเลย
เมื่อกี้สุดเสียเสื้อป่าใช่ไหม
อ๋อปูน้อยเบ็ดที่ฮักแล้วที่ปลดได้ปูน้อยก็สิเอาเบอร์ไม้มาเกี่ยวคล้ายๆเบ็ดปลาไหลเนาะปูน้อย
แม่นมันจะมีปลักเห่าเด้ห่อเลยบัน แต่ค่อยเป็นยักษ์เอาไหมไม้ลำปอยังอยู่เหิน
ครับ อ่ะ เดินทางต่อครับพี่น้อง
มันดึงบ่ครับพ่อ
ว่าแล้วลูก
ส่งไปซะเลยปูน้อย
เข่งตึงเลย
เข่งๆเฮ้ยนี่ดีปูน้อย
โอ้ยเห็นแล้วบ่ลานโอ้ไปไกลเถอะวะ
นี่ดี โอ้นี่ดีครับผม
ตายแล้วนี่
ปลาจังจอม
พ่อคอครับไอ้ตั้ม
อู้ปลาคอกินอีกแล้วครับ
โอ้ถืออีหลีค้รับเนี่ย
โอ
ตัวง่ายกว่าจอมใส่ใจมือน้ำเนี่ย
ปลาหมึกได้การ โอ้ขอบคุณแฟนครับ
โตซ้ำเมื่อกี้มั้ง
ปลาตัวซ้ำเก่าตัวนี้
หลายๆเด้อที่แนะนำ
โอ้
โตซูซีเดี๋ยวครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้สายเบ็ดบักเงาเลย
โอ้
เด้อนำไปก่อน ตัวนี้ตายแล้วคอยปลดออกมาก่อน
โอ้ยพ่อใส่เดียวกันเลยตัวนี้พ่อ
แม่นลูกปลางาม
โอ้ปลากระอ้วนงามเลยไอ้ตั้ม
ตายไปแล้วพ่อ
ใครอยู่ตายไหม
ตายแล้ว
ตายแล้วลูก
มันเปลี่ยนสีแล้วนะเห็นปะ
เดี๋ยวกันเด้อ
คันปลาตายแล้วเปลี่ยนสีคุณน้อย
ค่อยก็เปลี่ยนแล้ว
คือจังคนได้เลยคือว่า
ตายแล้วก็สีมันจะเละแล้วนะ
ตายแล้วมันก็บ่มีระบบไหลเวียนเลือดอะจอมมันก็สิจางลงสีลง
แม่น เลือดมี ขันตายหึงแน่ก็ขาวหึงขาวหึงขันตายไม่ก็ยังดำๆแน่อยู่ปลาก็ได้
โดดรู้สึกว่ามันสีตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เลยปุ่นน้อย
ปลดเอาเลย
ทำกันบ่
ซ้ำเดียว
มันซ้ำเดียวแล้ว
รุ่นเดียวกันคอกเดียวกันบ่นี่
นั่น โอ้ปลาตัวงามแต่พี่น้องนะปลดขาน้องเลยละมันตายแล้วมีดินไปสิเลยแล้ว
แต่ว่าถ้าตัวเป็นนี่ปล
ไหวขึ้นโคกแล้ว เนาะ
ดได้บ่ล่ะปุ่นน้อย
ได้
ใส่ลำ
โอ้ปลาบอนบ่โอ้
นี่นะ
คน โอ้คนพยายามดังว่ามันปลาบอนเลย มันคือเกาะเลิกแค่จอมมีใดด้วยเอามือปลดบานเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้อง
สองตัวแล้วครับพี่น้อง
สองแต้มครับพี่น้อง
สองแต้ม อ่ะโกตังไหนถือยังบ่ครับ
เอากดตังเป็นคนแบะเบ็ดแล้วมัน
คนละนาทีกับผู้น้อย โอ้แม่งไปเดินในผู้น้อย
แม่ง
ถือว่าหลายตามล้างพุ่น
เรียบครับบ่หลอนเลยครับหลังนี้ครับ ดูนั่นนั่นนั่นเมื่อครับมันนั่น
ใช่ใช่ใช่ตำ
นี่
ต้องเบิ่งดู
เมื่อกี้เห็นจับกล่องว่าท่านครับเพราะว่า นั่นน่ะเห็นบ่จอมนั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่น่ะ
ยังไม่เห็นเนี่ยตำ
นั่นน่ะพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ เอาแล้ว
พักทิ้งนี่
ดุนแบบพักทิ้ง
จับนั่นละก็
นี่นี่นี่
พักมองมันห้องได้ลูกเด้อพูดพักมันห้อง
เท่าไหร่ปลาเท่าไหร่
มองมันห้องมาเลยปะขอลั่นจริงนึบ
ข้อผู้น้อย
เออ
ใช่ละ
สายมันยาวดิลูกเข้ายาว
โอ้เบ็ดยาวนี่ยาวอยู่เด้ตำ
นี่ละโค้งมาหาหมอจอมนี่ละ พูดพักนั่นเด้อลูกเด้อ
ใส่สมาธิ
เห็นแล้วบ่ลูก สิเลย
พี่พี่พี่
ตกพักมาเลย มันคลองมาได้เรามาเลย
อู้นี่นี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
โอ้ปลาคอตัวเท้าอยู่นี่ครับค่อยๆลากขึ้นค่อยๆลากขึ้นครับ
คลองพัก มองคลองอะไรครับมาเลยนั่นแหละ
ลากขึ้น
งามด้วยนี่พี่น้อง อีสานเนาะ
โอ้ยขอบเดียวกันเลยครับนี่
คือรุ่นเดียวแต่ว่างามแต่ว่า
โอ้โหบึกสายสอยสายยังเต็มเลย
หักไปลำตัวเลย
หักค้างเลนบ่ครับพ่อ
เออปลาจังบ่ตายลูกหักเลยหักแล้วก็ถอด
ปลดได้ยังมั้งตำเนี่ย
โอ้ยต้องปลดอย่ามันตาย
อ๋อมีต้องปลดออกบ่หน่อย
เออ
ครับหักแบบนี้ตึ๊บนะครับได้เลยครับ
โอ้ตัวงามปลาคืออ้วนดีเถอะวะพี่น้อง โอ้ยคักคักคัก
ขอกเดียวกันกับบัน
ปลาอยู่ในป่าพักมันมีอึดอาหารมีแต่ตัวอ้วน
มันกินป้าพัก
เด้อครับพี่น้อง
มันกินป้าพักเนี่ยบ่น้อยเป็นอาหาร
สามตัวแล้วครับ
กินผักกินหญ้ากินปลาน้อยเนี่ย
ไปเรื่อยๆเข้า โอ้สามตัวที่พ่อแบบว่า6-7 ขีดเลยได้หนึ่งจอม
แสดงว่าแฟนคลับบอกเขาถูกต้องเลยครับ
แม่นบ่ ขอบคุณหลายๆนะครับ
เดี๋ยวจะเลือกบ่น้อยหลังผู้ อืม
นี่ครับยามมาหอดหมองสะพานคอนเวิร์ตแล้วครับ สะพานระบายน้ำแล้วครับมื้อนี้เพิ่นก็ ตาเตรียมมันตัดหญ้าตัดหยังไว้เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า <coughs> ตอน ฤดูน้ำมานี่เพิ่นก็สิมา
ยกสะดุ้ง
ยกสะดุ้ง
พอติดตัวลูกนี่เราสิมาตึกสะดุ้ง
มองนี่บ่ครับพ่อ
แมน
นี่ทำได้ดีเลยครับเพราะว่า
ไอ้ตำว่า
น้ำมานี่มันสิมาเพียงผิวนะครับเนี่ยเพิ่นก็มายืนอยู่นี่ตึกสะดุ้งเอาน้ำป่ามันก็อยู่แถวๆนี่
อืมปลาก็อยู่แถวนี้ป่ะครับ ไอ้ตั้มว่าจองไว้บ่จักทีหนึ่ง
<laughs> เออเนาะไปจองหมู่ได้ล่ะจอม
จากว่าไอ้ตั้มคือดอกหม้องไหนมันคือเก่าบ่ครับ
แล้ว ทางข้างนั้นแหละ
ขายท่านี้บ่ครับพ่อ
แมน
ขายท่านี้ก็บ่ต้องจองก็ได้เพราะว่า ไอ้เห็นเขาเจ้าแบบว่ามาแบบยืนเอาแหมจอม
แต่ว่าที่แรกเขาก็ตัดหญ้าพื้นไว้
อืม หาดีแท้เห็นบ่
ขั้นเด็ดบ่
หลังนี้คือเป็นจมๆแม่นบ่พ่อ
เครื่องเนี่ยผักบุ้งละมั้ง
แม่นบ่คือผักบุ้งครับพ่อ
ลง
<laughs> คือจังเบ็ดใบรับปอคักขนาดครับ
เลี้ยวไปห้อยเด็ด ลงห้อง
อ่ะครับย่างต่อครับผม
ลองมันก็น่าสนุก
ครับข้างหน้าก็ลุงหมีเขามาซื้อจันครับผม
ยัน
จัน
จักจั่น
<laughs>
ลัน บ้านอ้ายเอิ้นลัน
ลันบ่ไอ้ตั้ม
แม่น
ระวังน้ำเด้อ
บ้านอ้ายเอิ้นลัน
ว่า ลูกพยาบาลก็มารุ่นเด็ดน้ำได้มื้อนี้
<laughs>
เดี๋ยวไปยับ ผู้น้อยมันน้อยไปว่ะ ถ้าไปรุ่นน้ำกันกันเนาะ
รีวิวลัน มาเด้อพี่น้องแฟนครับทุกคนครับมายามเด็ดส้มบรรยากาศ
รับแสง
ไอ้ให้เดาเอาจักโมงแล้วเนี่ย
6 โมง
6 โมงเท่าไหร่
โอ้ใครที่ทายถึก6:25มั้งประมาณนี้
แต่ว่า6 โมง 6:15
<laughs> อันนี้เดากันวะนี่
คุณตังมีนาฬิกาวะ
อ่ะย่างต่อครับพี่น้อง ยามเบ็ดต้อนรับแสงพระอาทิตย์ขึ้นครับผม
เสียงพระอาทิตย์วันใหม่
แสงยามเช้าตรู่ครับพี่น้อง ถือกันได้ตั้ม
ยางล่วงหน้าไปก่อนพอหน่อยครับแต่ว่าพอหน่อยบอกว่าร้านนี้ติดครับโอ้ระวังมือนะจอม
ลงเบิ่งดูลูก พอคือเบ็ด ว่าดึงเบ็ดมาหันสิตึงๆงั้นรักถืออยู่บ่ซั่นดอกเลยเฮ็ดลูกเคยลงไปเบิ่งครับพี่น้อง เปิดไฟระวัง
ครับเลย
ถือบ่ลูก
อุ้ยปลาคอครับพ่อ
โอ้
ปอดพวกนี้คุณจอม
ตายล่ะ โอ้เสียดายเด้ตายเสย
โอ้
พูดน่ะ
ตัวบักงาม
อุ้ย
ของเขาอือลืดเด้ตั้ม
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
โอ้โหแข็งเกเรว่ามันไหม
อืม
เพาะเลิกบ่ลูก
หัก โอ้เลิกอยู่ได้พ่อ
คันเลิกหักเลยลูกเอาให้พ่อหักให้
หักแล้ว
ยังพอเสียว
โอ้ยต่ำปลาตายเฉย
ถอดไปเลยลูกมันดึงจืดไปเลย ได้มันฟองเขากระทุดออกเนี่ย โอ้เกี่ยวป่าหญ้าตายมันขึ้นหัดจือมีได้ครับพี่น้อง
มันเพิ่งหัดเจอไม่ได้หรอพ่อน้อย
ตัวที่สี่แล้วได้ป่ะนี้เนาะแม่นบ่ตัง
ตัวที่สี่แล้วครับพ่อ
เอาไปตากแห้งแล้วแบบนี้ครับพี่น้อง
เป็นสองตายสอง
โอ้มกกระแซบอันนี้มันตายไหมได้ยังแข็งเกเรยังเหียนเนา
ขันปลา
ตายังดำอยู่
มันตายนี่คือพ่อเฮ็ดเมนูเลยครับมันยังสิบ่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวครับ
ก็เฮาก็ คั่วล้างสะอาดแล้วก็มกตองลูกมันแสบครับผม้
โอ
เพราะตัวนี้ตัวใหญ่ก็เข้ากวนครับผม
มกใบตอง โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้ไปยามต่อเด้อครับพี่น้อง
<laughs> ยิ้มออกได้ต่ำขณะต่ำเป็นคนมาใส่เองยิ้มออกก็
กินบ่ครับ คักขนาด
อ่ะไปต่อครับผม โหเฮ็ดเซเลอร์ปูน้อยอันเวลาลุงมีเรามายามจันทร์เราขี่รถไก่เลยไหม
โอ้อันหลังลั่นมีลั่นเราเอ็ดป้องแฝนไว้เด้เราส่องขันทางนั้น
ปลาซองมาตั้งแต่พุ่นเลยติครับพ่อ
เออแมนลูกคันอันนี้มันมีสายนิกอยู่นะ พี่น้องเลยเห็นนำเนาะ แต่เพิ่นหัวจักอยู่เนาะแฟนคลับเพิ่นเคย จันอันนี้เป็นสายนิกห้องไว้นะ ขั้นปลาไปสูนสายนิกตัวนั้นมันก็ละลุดตับลง แล้วไล่ขาเก็ตตัวนั้นก็ละลุดออกจากเล็กมันก็ลั่นกึบลงฝาทางหน้าแม่ลูก ลั่นกึบลงไปกับปิดกึบซ้ำปิดประตูบ้านละอยู่ข้างมั่ง
แสดงว่าต้องออกสายตาแนว
เวลาเพิ่นมายามเพิ่นจะขี่รถเลาะเพิ่นแล้วทางเทิงเพิ่นแล้วเพิ่นเลี้ยวลงมามันเป็นทางไว้แล้วมองเพิ่นละเลี้ยวเบิ่งนะ
ตอนแรก
เพิ่นก็เลี้ยวสอดลงมาถ้ามันลั่นก็เลี้ยวเบิ่งฝามันก็ฝามันละต่ำลงกว่าเก่า
เดี๋ยวเบิ่งฝามันบอกปูน้อย
ฝาเบิ่งสายนี้มันก็ต่ำลงกว่าเก่า มันอยากเห็นทางมดส้มทำไงเกือบอยู่
งั้น
ขาวๆนะเป็นตะไคร่ดีอยู่
มายามเบ็ดขั้นตอนครับผม
ตักแล้ว
ส่งคือครับปูน้อย
นี่คือหลังสายยังงาน
ร้อน พออีโตคือติ่งครับปูน้อย
ถึงว่าแล้วพระอีโจคือติงนึบๆแต่ว่าเห็นผักติงนะลูก
ตัวใหญ่ครับปูน้อย
ก็มีหูคือเดียว เดี๋ยวคนเด้อ
เอาแล้วครับ
นี่เห็นบ่นี่
ตีนแห้งอยู่บ่ครับพ่อ
นี่เด้ผักติงนึบๆอยู่พี่
นี่ดิ
อู้นี่ดิเบ็ดมาทางพี่ได้พ่อ
จังว่าละ
จับเล่นนี่ได้บ่นี่
เข้ามันยาว
ฮึปลายังเปลือนี่
เบ็ดคือไปเกี่ยวเดี๋ยวอันนั้นเบ็ดป้อมเพิ่นได้ลูกนะ
เอ้า
มันถือของเพิ่นของเฮาเบิ่งก่อนเด้อ
โอ้
โอ้ยมันถือของเพิ่นละมาลูก
แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งของเฮา
เอาแล้ว
เบิ่งของเฮาก่อน
เบ็ด
เชื่อม
เบ็ด
มาใส่กัน
ต่อกัน
ประสานเดี๋ยวมีเห็น
สองอัน เอาแล้วตัวหนึ่งติดหางตัวหนึ่งติดหัวบัดที่เหนียวโอ้ย
ถ้า ถือของเพิ่นก็แล้วไว้ให้เพิ่นแล้วครับ นี่เด้ โอ้อันนี้เบ็ดเพิ่นเนาะนี่จ่อยๆนี่
เอาแล้วได้รุ่นของเอาแล้วครับได้รุ่นของเอาแล้วบัดที่นี่
นี่สิลุ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ยมันเป็นเบ็ดปลอมเบิ่ง
ฮึบโอ้ปลาคอพ่อแม่น
ปลาคอ
ใส่ตาม
ดึงขึ้นเลยแล้วมันต้องเป็นเบ็ดเฮาขันลักษณะนี้
ลากขึ้นเลยครับลากขึ้นเลยครับพ่อ
แล้วจะเอาเบ็ดปลอมลงไว้ให้เพิ่น
นี่โอ
นี
โอ้ตัวห้องงามนี่นะ
่
้
นี่
ครับตัวเท้าอยู่ครับผม
ย พูดน่ะพูดน่ะ
นี่
เดี๋ยวพ่อเรามาเบ็ดนะครับ
เอาเบ็ดลงไว้ให้เพิ่นเนี่ยเด้อลูก
ครับพ่อ
นี่ครับพี่น้อง มีแม่นว่าเอาปลาเพิ่นเด้อ อันนี้เบ็ดเพิ่นครับ
นี่ครับ นี่
นี่ครับจักเพิ่นเสือเยอะเพิ่นหรือ
จอมไรมาก่อนนี่
โอ้เบ็ดยี่ห้อดีเติบได้นี่
นี่ เบ็ดเพิ่น
เบ็ด
แต่ว่า
คืออันปลาตัวนี้ที่เบ็ดเฮาครับผม
<laughs> วันนี้มันคาอยู่เบ็ดพอน้อยนี่ครับ
เดี๋ยว อันพอได้เอาปลาจากเจ้าแล้วครับ
เอาลงไว้หมองเก่าแล้วลูกเพราะว่ามีหัวจักได้ว่าเพิ่นเสือเบ็ดปลอมบัดมันมาถือเพิ่นไปเกี่ยวคือเดี๋ยวออกเบ็ดเพิ่นแท้เนาะซั่นดอก
เอาไว้นี้นะครับ
เด้ครับมันคาอยู่เบ็ดพอน้อยเด้อ
มันเลยกินเม็ดพอน้อยบ่
คันถือของเพิ่นก็โอ้ยมีกล้าเอาแล้วเฮาก็เอาลงไว้คือเก่านะนี่เด้ครับนี่คาอยู่ไม่ลำปอนี่แหละครับ
ตลอดนี่โชว์ขึ้นมาแล้วพอ
หลักฐานครับ
กูดึก ได้มาอันเฮ็ดเบ็ดคอยอยู่อัน
ในการพี่น้องเอาเดี๋ยวหักไม่ลำปอกันเด้อ
ครับปลาก็ตัว
โอ้ก็ได้แต่
น้อยกว่าเมื่อกี้ครับ
สูสีเดียวเนาะมีใหญ่ซ้ำตัวบางยาครับ
ท้องเดียว ตัวที่เท่าไหร่แล้วอ๋อจอม
หาหรือเปล่าไอ้ดำ
ความจำดีแต่เลย
ปูคิดว่าต้องมาหรือเปล่าแน่นอน แม่นอีดีตัวนี้ ไปบาน
ครับ
ยามต่อเด้อครับพี่น้อง5 ตัวแล้ว โอ้มาถือคือของเขาเสยเนาะ คือดึงไปเกี่ยวเดียวนั้นห้อยมัน <coughs> เพิ่นเบ็ดเฮาซะเนาะ
มีบ่
หลังนี้มีชื่อครับพี่น้อง
คือเราหมดแล้วครับผมเลยหลายอยู่ครับ
เสื้อละมดคือเลยล่ะ
โอ้เลือจำแนวไม่ฝากน้อง
ตลกดีไว้หลานก็ได้
แต่ว่าคือน้ำปูน้อยซื้อชุดมองหนองทันนะ
อีเหลจอดมองของคุณละนี่เด้หลังที่มีหลังนี่ก็เป็นเช่นนี้ละ
โอ้แต่กันยังเหลือหลายคือจอมเว้า
นี่เพิ่นเลี้ยวลงมาจากเทิงเพิ่นก็เห็นแล้วนะนี่เพิ่นก็เห็นฝามัน
อ๋อวันเห็ดปองมองนี้
นะถ้ามันถือฝามันละลุดต่ำแล้วก็ไม้ที่ใกล้โหรักก็ละลุดลงไปเด้หล่นลงเบิด ฝาก็อยู่หั่นละนี่ จันนั้น ลุงนี้ครับเพิ่นมายามคู่มือ
ครับอัปเดตสถานการณ์ครับผม อันถ้าอันหาปลายามเบ็ดมาได้
ไปตังอะ
หลังนี้ก็ฮอดมีร้อนสิ
ครับผมฮอดรีสอร์ทหลังแรกแล้วครับผมนี่
สอนครั้งแรกครับ
หลังนี้เคยมากินข้าวกับปู่สมจิตแล้วครับผม
แล้วที่อ๋อที่สองที่เขาแรกๆคือแถวนี้ได้เลย
อาจจะแม่นว่ากักดังกับเรากับกินข้าวมองนี้มองนี้แหละไอ้ต่ำมองแรก มากักดังกับเราตอนนั้น
อันบอกสู้แฟนครับฟังเนี่ยว่าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ยายสมจิตคือบ่ได้มา กักด่างยิ่งป่าจอม
โอ้โหเพิ่นย่านหนาวไอ้ต่ำ เพิ่นหนาว
ช่วงนี้อากาศเป็นอากาศเย็นๆแล้วจอม
ครับ แต่สำหรับเฮานี่ยังพอลงได้อยู่เด้ต่ำแต่ก็หนาวอยู่
ฮะมื้อนี้ละน้องจอมมาหนาวมีหนาวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องได้ลงน้ำแท้ละมื้อนี้
เอาเด้อปูน้อยโอ้ย
โอ้ ที่โทงเนี่ย
หอยวะ
จะอ่อนหน่อยหอยครับพี่น้องปล่อยสิมันได้หน่อยเดียวมัน
แต่ได้พอมันไข่อยู่แม่นบ่ครับ
มันขึ้นมาไข่ไว้แล้วมันก็ไป
ไข่สีชมพูครับผม
ไข่ไว้ต้นไม้เด้ขั้นตกน้ำนี่มีใหญ่ได้ไข่หอยนี่
ไม่เป็นแบบว่า
แม่นบ่พ่อ
แมนลูก
คันคือน้ำมากก็คือบ่ได้เลยแม่นบ่ครับ
แมนเน่า มันบ่เป็นหน่วยให้แต่ขันอยู่จังซี่นี่เป็นหมากเป็นหน่วย
เมื่อจะที่เราพอเนาะ
โอ้ตะเก้านี่ท่านเห็นนะนี่หูดทิมเลยได้ครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้หอยเซอรี่อึดแล้วครับมัน <laughs> นกมาปราบเฮ้อก็เลยมีหูดครับ
เห็นแต่เกาพ่อจังก็ซ้อนในหูถิ่มเลย
เฮ้อไว้ว่าเฮ้อมัน ได้แพร่พันธุ์ออกมาอีกกระสั้นละไม่ได้แนวกินแล้วครับ
แต่ก่อนว่ามันสัตว์เป็นศัตรูพืช
เมื่อนี้มันได้ดำหน่อยมีท่านเอาดอกครับ
เพิ่งเห็นหน่อยนึงเนาะปูน้อย
เดี๋ยวนี้ต้องจงไว้ให้มันแพ้พันธุ์เสร็จแล้วเรือหลังนึงลอยตั้ม
ถือว่าตั้ม
บ่ถือกว่าลูกมัดแล้วได้บัตร
พยายามดังต่อครับ
เอาแล้วรุ่นดังอย่างว่านี้
ครับ
ครับตอนนี้ก็ใส่เบ็ดใส่ยางเรียบร้อยแล้วครับ ยางขึ้นมาถึงคู่น้องนี่ก็ แสงพระอาทิตย์ก็ขึ้นย่างคักแล้วครับมื้อนี้ น้องจอมครับโกตังกับสิพากันไปยามดางนะครับซีเส้นหาไปลุ้นน้ำน้องจอมนะครับผมสิได้ปลาใหญ่บ่ครับ <laughs> มา
เอ้ยพี่น้องครับอยากมาได้ครับ
ไปลุ้นน้ำน้องจอมนะครับ สิได้ปลาน้อยปลาใหญ่บ่มื้อนี้ โอ้ยปลาน้อยบ่ได้ดอกครับคันได้นี่คือสิได้ปลาใหญ่ครับโอ้ยใส่ใบหมองกลางหนองคุณครับ มาหอดแล้วครับ กลางหนองกุดกวางเลยครับตอนนี้ โอ้ทางคุณพ่อน้อยกะนางถ่ายอยู่คุณครับ นางนี่น้องโกตังกะนั่งว่าครับ เป็นนะจอมแม่ม ขิงเงี้ยครับ <laughs> เต็มเลยครับ คือว่าจอม
โอเคครับ
เนี่ยครับเบิ่งครับจอมยกขึ้นมาจอมพูดนะโอ้ย เต็มเลยครับดางครับผมขิงเงี้ยครับ <laughs> อ่ะมาคือดอกครับพี่น้อง ไปกูดางเข้า กูดางกลับบ้านหากินเขาเนาะโกตังเข้า
ครับ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบ็ดครับ จนเขาสนิมเมิดแล้วพูดนะครับบ่ทันได้มากู้เนาะจอมเนาะนี่
ครับ
ก็ปล่อยดินมาก
เบ็ดผู้ใดล่ะจอม
กับว่าหมูครับ
โอ้จังซี่มันอันตรายอยู่เด้พวกนี้ ปล่อยถิ่มปล่อยหยังเบ็ดเพราะว่ามันก็เป็นแนวมีคมแหมขณะเฮามาหาปลาหาหยังมาเหยียบโอ้ย เป็นบาดทะยักได้งานเลยเด้นี่ เบิ่งผลงานของจอมครับผมเบิ่งผลงานของจอมจ้าจอมยกโชค พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูจอม
ปลาแหน่
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อ๋อของแล้ว นี่ครับผลงานของจอมตอนเช้าครับผม
ปลาแหน่
โอ้ย
ปลาแหน่เต็มเลยครับ
โอ้หนักกว่า
ด่างอันนี้คือใส่ทีเดียวจบครับพี่น้องฝากเอาจิ้มเข้าปลาเลยครับ
จบแล้วตั้มบ่รอดแล้ว
สีเส้นหาเฮาปีตำหน้าแล้วครับป้าเฮากลับบ้านเฮา
ปุ่มพอหลดเห็นไปละ
เขาหอดฟังแล้วครับ
โอ้ของน้องจอมคือถือคักถือเนี่ย ถือแหน่บ่หลาน
ไม่รอด
ถ้ามันเลี้ยงเป็ดนี่ได้กา
เอาเป็ดกินแหน่บ่
เก็บผักบุ้งทาครับพี่น้องอย่าได้กำน้อยนึงมันฝนมีตกหึงแล้วครับมันเลยมีค่อยป่งครับ ขั้นฝนอย่าเป็นอาทิตย์ก็เริ่มฮดเราได้ผักบุ้งก็ได้ฮดหูเฮายอดมีงาม ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
ไอพี่ตังหมานว่าลูกหนาวบ่ มาหอดเอาโจมเบิ่งกันน่ะ ฮะ คือหมานเถอะละ
มันเป็นยังเฮานี่ล่ะสุดยอดละจอม
<laughs> อยู่ที่เลอตัวปลา หึปลาเด้อลูก
บ่มีอ่ะ
พ่อใหญ่น้อยเด้ขัน
ฮะ ไม่ กะนี่ละผลงาน
นี่ครับนี่ครับผลงานครับ
เสาร์นี้กับลูกเขยกับหลานครับกับลูกกับ
ปลา โลกลัวอยู่ด้วยครับผม
โอ
หลานได้ผักบุ้ง้กำนึงครับ
ตังว่ามาตังเข้า
พี่ตัง
เอออันนี้มาเทก่อนเดี๋ยวเราปั่นให้น้องปวดตังมือ ต้มสุกว่าเงิน
โอ้ยเพิ่นก็กินปลาอยู่พี่ตังก็มากินน้ำพ่อน้อยก็ได้ตัวลูก
นี่ละต้องปั่นมือเอ็ดสุพอกินนอกบักละ เออนั่นแหละ เดี๋ยว ผู้น้อยเราปั่นเถอะเทสะดวก
เออ
เดี๋ยวจะเอามาถุงมาติ๊กมาบักละนะอยู่แถวนั้น
ก็เป็นเบ็ด
โอ้มีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องคน
ปลาใส่เดียวกันเลยครับ
ตัวปลา เดี๋ยวก็ลูกคลองใส่
อืม
โอ้มันเบ็ดของบ่
ไปเบิ่งห้องตากล้องนะ
ไอ้
ปลาคอใหญ่นะ ของ
อ้างองอะไร
ละผลงานลูกชายเพิ่น
เป็นหมาเลยวะ
เป็นไงได้การป่ะ
หมานคัก นะ
ถอดมันนะครับถอดสาหร่าย
เอาสาหร่ายมากินบ่ล่ะ
อันนั้นมันกินได้อยู่มาแต่เก่า
เยอะเพิ่มมัน
ฮะ
ของ
อันแหน่
อ้าวไผสิกินแหน่ ลูก
นี่ละผลงานเช้านี้ครับพี่น้องได้3 4 5ตัว
ครับตัวโลกกว่า
นี่แต่ตัวงามๆได้
ตุ๊ดตาตาย
โอ้ซ้ำเดียวมีตัวเดียวนี่ละใหญ่กว่าหมูอันนี้ท้อเดียวเป๊ะเลย
นั่นหลังตายซ้ำ
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้โคตรดอกไม้กัน
น้องกดตังมาเอ็ดสู่พ่อกิน
ฉีกฉีกฉีก
วิทย์
เอาสู้พอพยาบาลกินน้ำครับผม
นี่ละแค่น้องกดตัง2ตัวเด้อครับ
ลูกชายพยาบาลโอ้ตัดผมทรงเดียวอีกตั้งห้าบาทนี้แม่หมูเจ้าเนี่ย
ได้บ่ อ่ะนี่ครับ
บักหลาอย่าลืมเบ็ดเด้อลูกเอาเบ็ดออกดีๆเด้อ
พ่อน้อยกำลังมาเอ็ดกิน
แต่มันซื้อมันจะดีจะน้อยเทเขาได้กว่าตัด
โอ้สายเวทคือห้องเดียวแต่ตังเดี๋ยวกันเด้อ
นี่นะไอ้เรา เซ
ผู้บด
ยมาอีกจะน้อย
ไม่ได้ต้องเอาลูกเหล่านี้
โอ้
เอา
มานี้
ห้องมาส่งเด้อนี่บอกแฟนครับเนี่ย
เท่จ้ะ
ส่งหมูไข่ครับ
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
เท่ชิบหายเลยหลานไม่ใช่ปางพุ่นน่ะ
ตัดได้บ่พ่อน้อย
ตัดโลดลูก
ยักเอาไหม ไปเมื่อเอ็ดสู่พ่อกินได้พักละเดี๋ยวมื้อแรกมากินเนื้อย่างเขา
ปิดคลิปซะก่อนเห็นไหม
นะคนได้ยังไปคนได้นะ
มาปิดคลิปซะก่อน เอ้ยหลานลูกข่อย
หนาววะ
หนาวครับ
บ่ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับมื้อนี้กับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยกับน้องโกตังครับน้องจอมครับพร้อมทีมงานยายปางลูกสาวแล้วครับผมไอ้ยินเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณไปเอาเนี่ยมาตั้งไส้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาว่าเอา